สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ คลิปนี้โบบาไม่ได้มารีวิว แต่โบบามาสั้นๆ มาบอกอะไร มาบอกว่าจากประสบการณ์ที่โบบาพบเจอมา และทุกคนควรที่จะทำนะคะ ขอเน้นว่าควรที่จะทำ เพราะขนาดคนที่แพ้ยากมากๆ อย่างโบบา ยังพ่ายแพ้เลย ด้วยความที่ปกติอะค่ะโบบาจะรีวิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิว skincare ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวผิวหน้าผิวร่างกายต่างๆเนี่ยนะคะ ความสวยความงาม หรือเครื่องสำอางก็แล้วแต่โบบาไม่ค่อยลอง แต่วันนี้โบบาจะมาบอกว่า พอเถอะค่ะนิสัยแบบนี้ เพราะหน้าเกือบจะพัง อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะหน้าเกือบจะพังเนื่องจากว่าชอบลองไงลองให้ดูผลิตภัณฑ์นั่นผลิตภัณฑ์นี่ แล้วปรากฏว่ามีผลิตภัณฑ์หนึ่งโบบาแพ้ ซึ่งบอกก่อนว่าการที่โบบาแพ้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นไม่ได้แปลว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นไม่ดี อ่านปากนะคะ ไม่ได้แปลว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นไม่ดี แต่บางครั้งเราอาจจะไม่ถูกกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะใช้จริงกับผลิตภัณฑ์ทุกตัว ช่วย test นิดนึง <laughs> อันนี้คือบอกตัวเองด้วยนะ ช่วย test นิดนึงคือ test บริเวณไหนเขาเรียกอะไรอ่ะ หลังมือก็ได้ บริเวณตรงต้นคอนิดๆก็ดี คือแบบอะไรที่แบบว่า test ที่แบบท้องแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆ test เถอะ test เราแบบลองดูสักอย่างน้อยๆเลยอ่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยมาใช้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะพัง แบบโบบาได้ เรื่องมันมีอยู่ว่าด้วยความที่เป็นคนโซเชียลจ๋ามาก เล่นทวิตเตอร์ค่ะ เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขาทวิตกันว่าแบบ เฮ้ยดีนะ มันมีอยู่ในเซเว่น เฮ้ยเป็นของคนไทยมันดี อะไรอย่างเงี้ยโบบาก็ดูใช่ป่ะก็ไม่แพงเนาะ ก็น่าลองซื้อใช้ ก็เลยไปลองซื้อใช้ดูจ้า แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดู พอรีวิวเท่านั้นแหละ อันนี้เป็นลักษณะน้ำ มันไม่เหนียวนะ คลิปนี้แสงไม่โอเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆหน้าเนี่ยเพิ่งทาเพิ่งลงน้ำตบนี่มาด้วยนะ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะจริงๆแล้วเมื่อกี้ทำคลิปแล้ว แต่แบบว่าแสงไม่สวย ก็เลยทำใหม่นั่นเอง เป็นไง เป็นการลงทุนมาก
เหมือนคูณสองเลยอะเพราะเพิ่งทำไปเมื่อกี้
เฮ้ยเธอมันแดงว่ะโบแพ้ปะวะเนี่ย
เออแดง แดงบริเวณตรงเนี้ย
เฮ้ยเธอโบว่าเราทำต่อไม่ได้แล้วว่ะ และรู้ไหมคะว่าเมื่อตอนที่โบบารู้ว่าเฮ้ยฉันแพ้แล้วฉันแพ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่ๆโบบาทำยังไง โบบารีบไปล้างหน้าเลยจ้าล้างหน้าออกแบบว่า ช่วยทีเถิดช่วยฉันเถิดอย่าให้ฉันแพ้อะไรเลยรีบล้าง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 หน้าออกให้น้ำเนี่ยมันช่วยทำให้แบบ ช่วยจางช่วยจางช่วยหายไปจากหน้าทีจะได้ไม่เกิดผลเสียอะไรกับหน้าหน้าฉันต้องไม่พัง อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอเน้นนะคะไม่ได้บอกว่าผลิตภัณฑ์เขาไม่ดีนะอย่างที่บอกนะบางผลิตภัณฑ์อาจจะไม่เหมาะกับเราบางผลิตภัณฑ์อาจจะถูกกับเราแต่ไม่เหมาะกับคนอื่นก็เป็นไปได้หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่โบบารีวิวมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนใช้แล้วจะดีเหมือนโบบาเข้าใจไหมเราต้องลองใช้เอง และต้องดูว่าสภาพผิวเรามันเหมาะหรือเปล่าอะไรพวกนี้ และหากเราคิดจะใช้มันก็เทสก่อนเถอะค่ะท้องแขนก็ยังดี นะจ๊ะ หลังหูก็ได้หรือว่าคอนิดๆไม่ต้องแบบทั้งหน้าเลยคอก็ไม่รู้เหมือนกันเคยเทสเปล่าเคยเหรอเคย แต่อันเนี้ย ประสบการณ์เลยจ้ะจำจะจำจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบ ปึ้งเดียวกับหน้า เพราะว่า พังมานี่มันไม่คุ้มกัน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้เนาะก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะหากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยใช้ให้เทสก่อนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะฝากกดไลค์ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้โบบาเนาะไว้จะได้ทำคลิปสนุกๆหรือว่าคลิปดีๆแบบนี้ลองผลิตภัณฑ์นั่นนี่นู่นนะคะหรือหากใครอยากให้โบบาลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็พิมพ์เม้นต์บอกมาเลยถามว่าเข็ดจนขนาดแบบว่าฉันจะไม่ลองอะไรเลยไหมไม่ใช่แต่ว่าจะลองที่บริเวณต่างๆของร่างกายที่ไม่ใช่หน้าก่อนที่แบบว่า เหมือนแบบว่าถ้ามันพังมายุบๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ โอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย